บาริสตี้ ขอกาแฟแก้วหนึ่งโอ้โหกดด้วยนะครับเนี่ยวันนี้สกัดด้วยอะไรครับ
สกัดด้วยแดกสาสกัดด้วยซูเปอร์คอปค่ะ
เฮ้ย ใช่เอาเอาแดกทั้งมาใส่ซุปเปอร์คอฟแบบง่ายๆเอาจัดไป นี่ หรอแล้วนี่ทำอะไรเนี่ยเครื่องบดอะไรเนี่ย นี่มัน single dose อะไรเนี่ยมีการเอามา adapt กับ dosing cup ใช่ไหม โอ้โหได้เลย อือ
เพิ่งทำเมื่อกี้ค่ะ
โอ้โหคล่องแคล่ว ทำมากี่ปีครับเนี่ย อืม เพิ่งทำใช่ไหม
เพิ่งทำเมื่อกี้ค่ะ
<laughs> อืมเนียบกริบได้ครูดีนะเนี่ยอืม เนียบกริบเนียบกริบ นั่นแน่ โอเค นี่ ทำยังไงทำยังไงต่อโอ้โห ไปเวอร์ไปเวอร์นะไปเวอร์นะนี่ ทำยังไงแล้วทำยังไงต่อโอ้โห แน่นอนอยู่แล้ว โอ้โหไปเลยครับ ดูซิกดยากไหม Super Coff ไม่กดมั่วๆนะมีหลักการนะบอกก่อนยิ่งไม่มีเกรดนี่ยิ่งแบบคำนวณกันแบบว่ามีเทคนิคอยู่นะ ทำไงล่ะจะรู้เรื่องเทคนิคนี้มาเรียนซะครับผมโอ้โหเฮก นี่ ดูช็อตซะก่อน อืม bucket ดำ และก็แกกโอ้โห perfect สี่สิบจุดสามห้า เป๊ะเลยครับผมเราต้องบอกท่านผู้ชมทุกคนบนโลกนี้ว่า
แดกซะ
เฮ้ย จัดไป นี่ ตวงทุกดอกโอ้โห อืมช็อตเข้มข้น โอ้โห แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมทุกคนว่า แหม นี่ นี่เลย อืมสกัดได้ดี